เอา ไปนะไปแล้ว โอ้ยหมาเห่าเกิน โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้ก็จะมาขับให้ดูครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวจะขับให้ดูไปเรื่อยๆครับ เออ ตอนนี้รถยังไม่มีเบรกครับเดี๋ยวค่อยๆลงเนินครับ รู้สึกเหมือนแฮนด์จะเบี้ยวเลย เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย ครับทุกคน จู่ๆแฮนด์ก็เบี้ยวครับขับมาอยู่ดีๆแฮนด์เบี้ยวเฉยเลย โอ้ เอ้ย ทำใหม่อีกละ อุตส่าห์เชื่อมแน่นที่สุดแล้วนะเนี่ย ก็ยังไม่อยู่ เดี๋ยวจะลองดัดดูครับว่าดัดได้ไหม ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วครับ โอ้โหทำล้มเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้จอดอยู่ดีๆล้มเฉยเลย สตาร์ทไม่ได้ครับ ขูดตรงนี้ขูดกันครับ เหมือน เหมือนมันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวให้ช่างโอมายันให้แล้วครับ เดี๋ยวช่างโอกำลังมาครับ ไม่น่ามาคนเดียวเลย โอ้ ครับ ตอนนี้ก็ยันกลับมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายตอนยันให้ดูครับ พอดีวุ่นวายมากเลยครับ ก็น็อตหายไปตัวหนึ่งครับตอนนี้ แล้วก็เครื่องก็สตาร์ทไม่ได้อีกครับ เหมือนฝาโครงจะฝาเครื่องน่าจะยุบครับ ยุบเข้ามาชน ส่วนแผงคอหน้าก็ เบี้ยวอีก โอ้ได้ทำหลายอย่างเลยครับคราวนี้ เอาเป็นว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ